หมอยงเตือน ไวรัสซิก้าระบาดในกรุงเทพ ผลข้างเคียงถึงเสียชีวิต ไวรัสซิก้าถ่ายทอดมาจากยุง มีอาการคล้ายไข้เลือดออก แต่จะเบากว่า ซึ่งในบางรายสามารถทำให้เส้นประสาทอักเสบ ผลข้างเคียงรุนแรงถึงขั้นหยุดหายใจ และจะเป็นอันตรายมากในสตรีมีครรภ์ ซึ่งจะทำให้เด็กศีรษะเล็ก อาจทำให้พิการทางสมองได้ ทั้งนี้มีการระบาดเยอะที่สุดในกรุงเทพ บางคนคิดว่าเป็นโรคหัด แต่โรคหัดจะมีอาการไอ เจ็บคอ แต่ไวรัสซิก้าไม่มีอาการเหล่านี้ ซึ่งไข้ไวรัสซิก้าที่มีความรุนแรงจะมีอาการเส้นประสาทอักเสบ มีการอ่อนแรง และรุนแรงถึงกับเสียชีวิตได้ โรคนี้มีพาหะคือยุงลายนะคะ เช่นเดียวกับไข้เลือดออก ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยไม่ให้ยุงกัด สวมเสื้อสีอ่อนปกคลุมร่างกายให้มิดชิด ทายากันยุง รวมทั้งทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วยค่ะ